วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้กัน ก็อย่างคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดที่ได้ลงไปหรือเปล่าจำไม่ได้ ที่ผมบอกว่าผมจะมารีวิววันนี้ให้ดู อันนี้คืออัลบั้มล่าสุดของ iu ที่เพิ่งวางขายมาเลย ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้างจริงๆเนี่ยผมดูไปแล้วแหละแล้วเดี๋ยวผมต้องใช้โทรศัพท์ด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวบอกว่าทำไมต้องใช้อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะมาทำการแกะกันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่ะเปิดฟึบ ในส่วนของอัลบั้มเนี่ยหน้าแรกก็จะมีอยู่แค่เนี้ย อันนี้จะเป็นในส่วนของ สติกเกอร์หรือเปล่าวะ ชึบสติกเกอร์และรูปภาพ โอเค อันนี้จะเป็นหน้ารูปภาพ อ่ะจะหน้าตาแบบนี้ด้านหลัง อ่ะ ส่วนอันนี้คือ จะเป็นรูป เขาเรียกว่ารูปอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันถ้าถ้าเกิดไม่ลืม นะ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ ที่เขามีมาให้ซึ่งแน่นอนไม่ติดติดทำไม เราเราสายเก็บเราเราไม่ติดอยู่แล้ว อันต่อมา อันต่อมาที่จะมารีวิวก็คืออันนี้ อันนี้คือหนังสือเนื้อเพลง ที่เป็นภาษาเกาหลี ซึ่งผมอ่านไม่ออกนี่นี่จะเป็นหน้าตา หน้าตาจะแบบนี้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ส่วนถามว่าทำไมผมถึงต้องเอา โทรศัพท์มาเดี๋ยวมาดูกันเห็นอันนี้ไหมอ่ะ อันเนี้ยอันกลมๆอันเนี้ยเนี่ย คือ เอ อาร์ card เว้ยเดี๋ยว หยิบออกมาก่อนอันนี้คือ เอ อาร์ card เว้ยเราต้องเอาไปเข้าที่แอป ที่เขาบอกอยู่ด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวผมได้ทำการโหลดมาแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะนี่จะเป็นในส่วนของชื่อแอปก็จิ้มเข้าไป อ่ะ โอเคหลังจากนั้นเราก็กดไปที่กล้องชึบใส่เข้ามานี่นี่ เอ อาร์ card ก็จะ เล่นในลักษณะอย่างนี้ ซึ่งผมมองว่ามันแม่เจ้าโคตรเจ๋งเลย ได้อันนี้มาเดียวที่ผมรู้สึกคุ้มที่สุดของอัลบั้มแล้วเอาตรงๆ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของ หนังสือเนื้อเพลงต่อไปจะอันนี้ ก็คือ photobook อีกแล้ว photobook จะหน้าตาแบบนี้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลย นี่ photobook สวยนะ เขาทำ photobook ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย คร่าวๆก็จะประมาณนี้ photobook อันสุดท้ายที่เขามีให้ แผ่นเพลง อืม แค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นะ น่าจะเป็นรีวิวสั้นๆเหมือนกับคลิปที่แล้วหรือเปล่า ไม่มั่นใจยังไม่ได้ตัดเลยคลิปที่แล้ว ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ส่วนคลิปหน้าจะรีวิวอะไร แน่นอน อัลบั้มปกรูปอันที่สองนะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ